สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ผมได้มีโอกาสกลับบ้านแล้วก็ไปเลี้ยงวัวครับท่านผู้ชม แต่ก็ คอกวัวของผมก็ประสบกับปัญหาการขาดแคลนหญ้าครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ย ผมก็เคยเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังว่าคอกวัวของผมเนี่ยมีหญ้าเหลือเฟือนะครับ เพราะว่าผมหว่านหญ้าลูซี่ไว้ตั้ง4ไร่นะครับ แต่บังเอิญครับหญ้ามันแก่นะครับหญ้ามันมีหญ้าหนามขึ้นปะปนผมก็เลยจ้าง เข้ามาตัดนะครับ ตัดทิ้งไป2ไร่นะครับ ปรากฏว่าหญ้าไม่พอสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับ มันโตไม่ทัน เพราะว่าเราก็ให้วัวกินไปเรื่อยๆ ผมก็ไปสั่งซื้อ หญ้า เนเปียครับ เป็นหญ้าเนเปียที่สับบดสับเรียบร้อยนะครับ กิโลละ2บาทครับนำมาเทให้วัวกินแบบนี้ครับ ก็ กินดีบ้างกินไม่ดีบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีหลอกล่อครับผมนะ วิธีการของผมก็คือนี่แหละครับ พระเอกของมัน หัวอาหารหรืออาหารข้นนั่นเองครับ โปรตีน21นะครับ ปกติผมก็ให้อาหารข้นหรือหัวอาหารเนี่ยให้กับวัวกิน ตัวละถ้วยอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยนำมาคลุกเคล้านะครับ มาโรยให้กับ น้องวัวในคอกของผมกินครับ ปรากฏว่าโอ้มันก็กินดีนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นหอมนะครับของอาหารข้นนะครับ ก็หลอกล่อให้วัวกินนะครับทำให้วัวกินหญ้าเก่งนะครับ อันนี้เป็นหญ้าเนเปียสับหมักนะครับ แล้วก็โรยด้วยอาหารข้นโปรตีน21นะครับ ตัวละ1ถ้วยนะครับโรยเข้าไปนะครับ กินทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับท่านผู้ชม อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ เพราะว่าถือกล้องคนเดียวครับ เห็นไหมครับ แย่งกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมตัวละ1ถ้วยครับ ผมก็ นำมาโรยไว้แบบนี้นะครับ กินดีกินเก่งขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับ เป็นการเสริมอาหารนะครับ โปรตีน21ครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ย ในส่วนของ หญ้า เนเปียเนี่ยนะครับเขาก็มีโปรตีนประมาณ 12% นะครับ ประมาณ 12% นั่นแหละนะครับนำมาบดมาสับ แล้วก็ โรยด้วย อาหารข้นนะครับ ก็กินดีกินเก่งครับ กินทั้งวัวกินทั้งไก่เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับที่เกิดขึ้นนั่นก็คือการปลูกหญ้าแล้วก็สับหญ้าอัดหญ้าขายครับในพื้นที่จังหวัดน่านบ้านผมเนี่ยเขาก็ บดอัดนะครับสับแล้วก็ บรรจุใส่กระสอบไว้นะครับกระสอบละ15กิโลนะครับกิโลละ2บาทครับท่านผู้ชม ผมก็ซื้อมา ได้มาประมาณ เท่าไหร่อ่ะประมาณเกือบ1,000 โลเหมือนกันนะครับซื้อมาให้วัวช่วงที่ หญ้ามันโตไม่ทันนะครับเมื่อสักครู่ผมเดินลงไปดูแปลงหญ้าปรากฏว่าหญ้าเริ่มที่จะโตแล้วนะครับถ้าหมดชุดนี้ที่ผมซื้อมาประมาณ41กระสอบมันก็น่าจะ ได้เวลาที่จะไป ตัดไปเกี่ยวเอาหญ้าที่ผมหว่านไว้มาให้วัวกินได้แล้วนะครับ หญ้านะครับเป็นอาหารกันตายอาหารกันตายเพราะว่า มัน เป็นอาหารหยาบนะครับมันจะสามารถ ไปทำให้วัวเนี่ยมันเพิ่มอัตราการแลกเนื้อนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีหญ้านะครับมัน ให้กินแต่อาหารข้นเนี่ยนะครับให้กินแต่หัวอาหารเนี่ยนะครับมันจะทำให้วัวท้องอืดได้ เพราะนั้นเนี่ยหญ้าเขาจึงบอกว่าหญ้าคืออาหารกันตาย <laughs> นะครับถ้าไม่มีหญ้ากินแต่ อาหารข้นนะครับถ้าไม่มีหญ้าไม่มีฟางเนี่ยนะครับกินแต่อาหารข้นเนี่ยวัวจะท้องอืดว่าอย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ยวัวเขาก็จะเคี้ยวเอื้องนะครับโดย มันจะมีน้ำย่อยออกมานะครับทำให้การย่อยอาหารของวัวเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยหญ้าจึงมีส่วนสำคัญและจำเป็นนะครับ โดยเฉพาะ หญ้าที่มีคุณภาพนะครับมีโปรตีนสูงก็ได้2ต่อคือนอกจากเป็นอาหารกันตายแล้วยังสามารถที่จะเพิ่มอัตราการแลกเนื้อให้กับวัวในคอกของเราได้ด้วยนะครับในคอกของผมก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นวัวที่ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับคู่นี้ตัวนี้ก็เพิ่งเกิดได้10วันนะครับเกิดเมื่อวันที่9นะครับวันนี้วันที่10แล้วนะครับได้10วันแล้วครับ ในคอกวัวของผมก็จะมีไก่นะครับมาคอยคุ้ยเขี่ยหากินนะครับกินทั้งหญ้าเนเปียกินทั้ง อาหารข้นนะครับมาแย่งวัวกิน นะครับเราก็จะได้ ประโยชน์นะครับหลากหลายอาหารที่มันตกเรี่ยราดตาม พื้นดินนะครับไก่ก็จะมาคุ้ยเขี่ยหากินนะครับวัวก็ กินกันไปนะครับเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับท่านผู้ชมนะครับใครที่ กลับจากต่างจังหวัดนะครับ กลับจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับ กลับมาบ้านไม่รู้จะทำยังไงก็เลี้ยงวัวครับท่านผู้ชม การเลี้ยงวัวเนี่ยมัน ก็ช่วยให้เรามี เงินออมนะครับ เป็นทรัพย์สิน นะครับ เลี้ยงวัว แล้วดีนะครับ มีกำไรอย่างแน่นอน เดี๋ยวไว้วันหลังผมจะคุยเรื่องเกี่ยวกับการกลับบ้านมาเลี้ยงวัวช่วงภาวะโควิด ให้กับท่านผู้ชมได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แต่สำหรับผมมองว่าการเลี้ยงวัวยังไงก็มีกำไรนะครับ แต่ว่าอยู่ที่การจัดการ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ติดตามฝากกดไลค์สายกระดิ่งนะครับ กดตรงรูปกระดิ่งนะครับ <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม